New Say Hello โฟร์ เป็นหนังสือวิชาภาษาอังกฤษสำหรับชั้นป .สี่ มาเรียนกันต่อหน้าที่ ยี่สิบสาม นะครับ ในส่วนที่เป็นสมุดแบบฝึกหัดนะครับนะ หรือสมุดงานนะครับ workbook คำสั่งก็บอกว่า read นะครับ ให้อ่าน and และให้ complete complete นะครับ แปลว่าจงทำให้เรียบร้อยทำให้เสร็จให้สมบูรณ์นะครับ U S E use นะครับ โดยการใช้ the words นะครับคำศัพท์หลาย ๆ ศัพท์ in the box นะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับบางคำว่า box เนี่ยไม่ได้แปลว่ากล่องเสมอไปนะครับ แปลว่ากรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับ มีคำศัพท์คือคำว่า is นะครับ verb to be แปลว่าเป็นอยู่คือ centimeter นะครับ ความสูงเป็นเซนติเมตร got นะครับนะแปลได้หลายอย่างนะครับ เป็นช่อง สอง ก็ได้ช่อง สาม ก็ได้ ถ้าตามหลัง verb to have เป็นช่อง สาม นะครับ like นะครับ เติม s ในที่นี้ประธานต้องเป็น he she it นะครับนะกริยาถึงเติม s old แปลว่ามีอายุนะครับ nine แปลว่าเก้า go แปลว่าไปนะครับ study แปลว่าเรียน ดังนั้นก็เลยนำมาเติมประโยคข้างล่างนี้นะครับ ตามข้อมูลภาพด้วยนะครับนะดูภาพด้วยนะครับ ว่าชื่อปีเตอร์เนี่ยอายุ สิบเอ็ด ปีนะครับ สูง หนึ่งร้อยสามสิบ ชื่อลีนะครับ อายุ เก้า ปีนะครับ สูงสูง หนึ่งร้อยสามสิบสาม อายุน้อยกว่าก็จริงนะครับ แต่สูงกว่านะครับนะต้องสังเกตดูให้ดี พอเติมประโยคก็เลยได้ดังนี้นะครับ นั่นก็คือ my name is นะครับ ชื่อของฉันคือ Alice นะครับ I'm fifteen years old นะครับ ฉันอายุ สิบห้า ปีนะครับ คล้ายๆกับข้อความเมื่อกี้นะครับนะ ดังนั้นคุณครูจึงแปลเร็วกว่าเมื่อกี้เลยนะครับนะ I have got two brothers นะครับ ฉันมีพี่ชายน้องชายสองคนนะครับ ชื่อว่าปีเตอร์และก็ลีนะครับนะ Lee is nine years old นะครับลีนั้นอายุ เก้า ขวบ and Peter is eleven นะครับปีเตอร์อายุ สิบเอ็ด ขวบปีเตอร์เป็นพี่นะครับนะ Lee is นะครับ one hundred thirty-three นะครับ centimeters นักเรียนพยายามอ่านเป็นภาษาอังกฤษให้ได้นะครับนะ one hundred thirty-three centimeters tall and Peter is one hundred thirty centimeters นะครับ ก็คือ centimeter tall นั่นเอง แต่ไม่ต้องใส่ซ้ำนะครับนะเพราะประโยคเดียวกัน ส่วนปีเตอร์นั้นสูง หนึ่งร้อยสามสิบ เซนนะครับ Peter and Lee นะครับ go to the same school นะครับ go ห้ามเติม s นะครับนะเพราะประธานเป็นพหูพจน์ คือทั้งปีเตอร์และลีนะครับสองคนไปโรงเรียนเดียวกัน They ก็คือทั้งปีเตอร์และลีนะครับนะพวกเขานั้น study math เรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรียนก็ไม่ต้องเติม s นะครับ เพราะประธานเป็นพหูพจน์ เรียนคณิตศาสตร์ เรียนวิทยาศาสตร์นะครับ เรียนศิลปะ เรียนดนตรี เรียนคอมพิวเตอร์ เรียนภาษาอังกฤษ และก็พละศึกษานะครับ ส่วนลีนะครับนะชอบวิชาคณิตศาสตร์เห็นไหมครับลีเป็นเอกพจน์นะครับนะ บอกเล่าเหตุการณ์ทั่วๆไปกริยาเติม s นะครับ ชอบคณิตศาสตร์และก็คอมพิวเตอร์นะครับ แต่นะครับผม ปีเตอร์นั้นชอบนะครับเติม s อีกเช่นเคย วิทยาศาสตร์และก็คณิตศาสตร์ คุณครูแปลแปลแปลให้เร็วอย่างนี้เลยนะครับนะเพราะว่าเมื่อกี้แปลไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับนะ และทุกคำศัพท์ที่แปลไปเมื่อกี้นะครับก็มาเขียนคำแปลให้ด้านล่างนี้แล้วนะครับนะ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคที่แปลและโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับผม เป็นนั้นว่าหน้าที่ ยี่สิบสาม ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.